สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาทำเมนู น้ำยาขนมจีนนะคะ วันนี้ ไปทำขนมจีน วันนี้ก็มาทำน้ำยานะคะ ก็เอาพวกกระชายกระเทียม แล้วก็หัวหอม ไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ได้ปลาทูตัวหนึ่ง ค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาไปต้มเสร็จแล้วก็เอามาตำนะคะ เริ่มตำ กระเทียมแล้วก็หอมที่เราต้ม ใส่ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันก่อนนะคะ พอตำเสร็จแล้วก็มาทำกันเลย ที่เราตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กะทิลงนิดหน่อยนะคะ ก็เอาที่เราตำเครื่องนะคะลงไป เอาไปคั่วก่อนค่ะ คั่วให้หอมก่อน เพื่อให้กะทิแตกมันนะคะ สีสันจะได้น่ารับประทาน เสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้าน วันนี้เราใช้เตาถ่าน นะคะ เคี่ยว น้ำตาล ก็เลยเอามาคั่วใส่ไอ้นี่กับแก๊สดีกว่า เอามาเคี่ยวให้แตกมัน เอากะทิลงอีกนะคะ ใส่ตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นปลาลงไปนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมคะ นี่ ตีนไก่ก็เปื่อยเพราะว่าตุ๋นไว้นานมาก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ค่ะ มากินกันค่ะ ก็มีผักด้วยนะคะ ผัก นี่มีผักด้วย มีกระหล่ำ ถั่ว ชอบกินไก่เนี่ยค่ะ ชอบกินกับชะอม ชะอมสดนะคะเนี่ย แล้วก็มะเขือหน้าบ้านของเรา เก็บมาวันนี้เก็บมา3ลูกค่ะ แล้วก็มีขนมจีน นะคะ นี่ขนมจีน ซื้อมา3แพ็คนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ